หนุ่มจีนสุดเซ็งทำดีช่วยชีวิตเด็กร่วงบันไดเลื่อน แต่กลับโดนทัวร์รุมยับ เพราะชาวเน็ตดันไปโฟกัสว่าจับก้นเด็กทำไม ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนสุดๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จนกลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ในประเทศจีนอย่างรวดเร็ว มาพร้อมกับเสียงชื่นชมพลเมืองดี เป็นชายสองคนที่ช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงไว้ได้อย่างทันท่วงทีหลังจากภาพกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ที่ได้จับภาพวินาทีชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขากำลังเกาะอยู่ราวบันไดเลื่อน ที่ดูแล้วเสี่ยงตกจากบันไดเลื่อนมาก จนคนที่เห็นต่างก็หวาดเสียวว่าเด็กอาจจะตกล่วงลงพื้นได้ตลอดเวลา ขณะที่เด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอยู่บนบันไดเลื่อน ดูแล้วน่าจะเป็นพี่ชายของเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนบริเวณนั้น ซึ่งต่อมาเนี่ยได้มีพลเมืองดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเด็กสาวที่กำลังเกาะอยู่นอกบันไดเลื่อน โดยชายเสื้อดำเนี่ยเขาได้ดึงแขนเด็กขึ้นมาจากบันไดเลื่อน แล้วก็ใช้มือเนี่ยช้อนก้นเด็กขึ้นมาจากราวบันไดได้อย่างปลอดภัยค่ะโดยชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยก็ได้แห่เข้ามาชื่นชมชายที่ช่วยเหลือเด็กสาวจากเคราะห์ร้ายอย่างกล้าหาญและต่างก็ยกย่องแล้วก็ขอบคุณความใจเด็ดของชายหนุ่ม ในคอมเมนต์นะคะก็พิมพ์ประมาณว่าขอบคุณความกล้าหาญของคุณนะ ใจเด็ดมากๆ บางคนก็พิมพ์ว่าคุณคือซุปเปอร์ฮีโร่แต่เรื่องดันไม่จบแค่นั้นค่ะทุกคน หลังมีกระแสจากชาวเน็ตที่คอยจ้องจับผิดอยู่ แสดงถึงชาวเน็ตเคร่งศีลธรรม ว่าเขาฉวยโอกาสล่วงละเมิดเด็กหญิงหรือเปล่า ต่างก็ตั้งคำถามมากมายว่า มือของผู้ชายคนนั้นจับก้นเด็กทำไม จับของลับเด็กทำไม ทำไมถึงมาช่วยเด็กช้า เรียกว่าโดนทัวร์ลงยับเลยค่ะแต่ก็มีคอมเมนต์มากมายนะคะ ในเว่ยป๋อออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ถึงผู้ปกครองของเด็ก เช่น ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความประมาทของพ่อแม่ ผู้ปกครองเด็กไปไหน ทำไมถึงปล่อยให้เด็กอยู่กันแค่สองคน ต่อมาเนี่ยหนุ่มที่โดนทัวร์ลงนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสำนักข่าวว่า การที่มีคนกล่าวหาเขาในโลกออนไลน์เนี่ยมันแย่จริงๆ เพราะในสถานการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เขาก็แค่อยากจะช่วยเหลือเด็กขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่ได้สนว่ามือของเขาเนี่ยจะไปจับโดนของลับของเด็กไหม ในวินาทีนั้นเนี่ยเขาก็สนใจแค่ว่าชีวิตเด็กเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่าดังนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชม คิดสักนิดก่อนวิจารณ์กันอย่างมันมือในโลกออนไลน์นะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่อง The States Times Y World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ แล้วอยากให้เรานำมาเล่าสู่กันฟัง ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย